สวัสดีครับผม อู่ปอนช็อปไทยแลนด์ครับ วันนี้จะมานำเสนอ ตัวแรงอีกหนึ่งลำนะครับผม เป็น Revo 2021 นะครับ i-art นี่หล่อๆหน้าหมูป่าที่เขาเรียก ตัวแคปนะครับคันนี้ วันนี้มา ย้ายบ้าน นิดหน่อย มาดูคันนี้ทำอะไรบ้าง มาดูกันครับผมนี่ครับ ชุดแรกเลยลูกค้ามีมาแล้ว คือชุดอินเตอร์ คันนี้โบเดิมนะครับผม โบเดิม ขุด EGR แล้ว ชุดอินเตอร์หล่อๆ ท่อหน้าเพลา จัดไฟจูน ไปโอ๊ตนะครับผม มาดูบูทก่อน ชอบมากเลยบูทอย่างเงี้ย นี่ลั่น อ่ะดูคันเร่งดูคันเร่ง คันเร่งปัดปัดเลย นะครับเป็นไฟสเต็ปหนึ่งนะครับผม 5,500 บาทนะครับ คนลั่นอ่ะ แรงด้วย โอเค นะครับ ไปไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกัน ไปวัยรุ่น จะไปสัก3เกียร์พอ3เกียร์ บูทติดง่ายนะครับผมบูทติดง่ายคันเร่ง นี่ตามนี้เลย ลั่น คันเร่ง D-Max นะครับผมในคาบรีโวนะครับ ไป ลุยเรา โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับ Revo นะครับผม คันนี้นะครับ โอ้แสบตา ก็ มาวันนี้มาย้ายบ้านนะครับผม มาอยู่TuneBy_Aot นะครับ เป็นไง ลั่นระเบิด boost ติดง่าย ขี่สนุก โอเคครับ คันนี้งบ 5 ใบเทา 5 ใบแดงครับผมสำหรับการย้ายบ้านนะครับถ้าสนใจทำรถติดต่อสอบถามนะครับผมอู่ปอนช็อปไทยแลนด์นะครับผม อุดรธานี 0982214158 นะครับผม ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปครับ ขอบคุณครับ